สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะครับผม เริ่มจะมีลมแรงนะฮะ เริ่มจะมีพายุฝนเข้านะครับผม ตอนนี้ปัญหาคือ ปกติดูช่องเคเบิลได้นะครับผม แล้วก็หลังวันฝนตกนะครับผม ไม่สามารถ ดูทีวีได้นะครับผม ก็เลยมาเช็คสัญญาณดูนะฮะ ปรากฏว่าความแรง ของสัญญาณนะครับผม มัน drop ไปนะครับ มันตกลงไปนะครับผม ปกติมันอยู่ 7-80 นะครับผม แล้วก็ ความชัดมันก็หายไปนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ จะสังเกตว่า ทุกช่องฮะ ไม่มี คลื่นสัญญาณทีวีนะครับผม อันนี้ผมปรับช่อง เคเบิลครับ ในส่วนของ HDMI นะฮะ ตั้งไว้เป็นช่องเคเบิลนะครับผม จะเห็นว่าไม่มีข้อมูลเลยนะครับผม ไม่สามารถเล่นได้นะฮะ จะปรับเป็นช่องไหนก็ไม่มีคลื่นนะครับผม อันนี้บอกว่าไม่มี สัญญาณนะครับผม ตั้งช่องไหนก็ไม่ได้นะฮะ ไม่มีรายการช่องนะครับผม ลองเทสทุกช่องนะครับ ไม่ได้นะครับผม วิธีการเช็คนะครับผม วิธีการเช็คสัญญาณฮะ ให้เอารีโมท กล่องเคเบิลมานะครับผม แล้วก็กดตรงคำว่า info นะครับผม มันจะขึ้นรายละเอียดของความแรงของสัญญาณนะครับ ที่เป็นตัวเลขนะครับ 39% นะครับ กับคุณภาพของสัญญาณ ตอนนี้เหลือ 10 นะฮะ ถ้าจะดูได้นะครับผม ข้างบนต้องมากกว่า 50 ข้างล่างมากกว่า 30 นะครับผม ต่อไปเราจะมาดูการตั้งองศาจานนะครับผม การตั้งองศาจานนะครับผม มันจะมีปรับอยู่ 2 อย่างครับ คือปรับซ้ายขวานะครับผม และปรับ ซ้ายขวากับปรับ มุมก้มมุมเงยนะครับผม ให้คลายตัวน็อต 2 ตัวนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับผม จะเป็นการ ปรับตั้งมุมส่ายนะครับ ต่อไปก้านยาวๆนั้น จะเป็นการปรับมุมก้มมุมเงยนะครับผม เป็นการปรับคุณภาพของภาพนะครับผม ให้มีความคมชัดนะครับผม ต่อไปวิธีการ ตั้งจานนะครับผม ให้เรามาคลายน็อตทั้ง 4 ตัวนะครับผม คลายแค่พอหลวมๆพอนะฮะ ให้พอหมุนได้นะครับผม ไม่ต้องคลายออกหมดนะครับผม คลายพอให้หมุนได้นะครับ จากนั้นเราก็ลองหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม ว่าหมุนได้หรือยังนะครับผม ในการตั้งองศาจานนะครับผมให้ปรับซ้ายขวาก่อนนะครับ มุมซ้ายซ้ายขวาก่อนนะครับ ในการปรับนะครับผมให้ หมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวาก็ได้นะครับผมทีละน้อยนะครับผมแล้วก็ดูที่ หน้าจอโทรทัศน์นะครับผม ว่าความแรงของสัญญาณมีมากน้อยเท่าไหร่นะครับผม ให้ปรับตั้งหา คลื่นครับให้ได้มากที่สุดนะครับผม จากนั้นนะครับผมพอได้คลื่น ความแรงของสัญญาณที่มากสุดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาหาคุณภาพของสัญญาณนะครับผม เราก็มาปรับมุมก้มมุมเงยครับโดยการขันน็อตนะครับผมดังภาพนะครับผม มันก็จะเป็นการ ปรับจาน มุมก้มมุมเงยนะครับผม ดังภาพนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าองศาจาน ได้แล้วนะครับผม ความแรงของสัญญาณจะอยู่ที่ 76 นะครับ คุณภาพของสัญญาณอยู่ที่ 60 นะครับผม จะเห็นได้ว่า คลื่นมาแล้วนะครับผมเคเบิลเริ่มมีสัญญาณแล้วครับผมสามารถดูได้ทุกช่องแล้วนะครับผม จะดูช่องไหนก็มีสัญญาณแล้วนะครับ เราสามารถทำเองได้ง่ายนะครับ ไม่ต้อง จ้างช่างให้มาดูนะครับผม ถ้าให้ช่างมาดูก็เสียประมาณ 300-400 นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับตั้งองศาจานเองได้ง่ายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ